สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DearTiktok ค่ะ วันนี้เราจะมากับคอนเทนต์รีวิวบ้านนอก อี พี ที่สี่ ใน อี พี ที่สี่ นี้เราจะพามาสำรวจหมู่บ้านต่างจังหวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ว่าคนที่หมู่บ้านแห่งนี้ โดยประมาณการแล้วเขาทำอาชีพอะไรกันบ้าง โดยเราจะเดินสำรวจนะคะ เป็นสี่ทิศค่ะ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศออก และทิศตกนะคะ ไปทิศละประมาณสิบหลังค่ะ โดยรวมเราจะได้มาทั้งหมด สี่สิบ หลังนะคะ แต่อันนี้เป็นการ คาดหวังไว้ในใจ ไม่รู้ว่าเวลาลงพื้นที่จริงแล้วจะได้ประมาณนี้ไหมนะคะ สถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ประเทศไทยมีประชากรโดยรวมทั้งหมดประมาณ หกสิบหก ล้านคนค่ะ และในจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นมีประชากรโดยรวมประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คน อันนี้คือโดยประมาณนะคะ และในทั้งหมดนี้นะคะ เมื่อตีมาที่อำเภอเขาวงค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเขาวงเป็นอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งอยู่ชายขอบค่ะ อยู่ติดจังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็อยู่ติดจังหวัดมุกดาหารค่ะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะ อำเภอเขาวงมีประชากรอยู่โดยรวมประมาณเฉลี่ยเฉลี่ย สามหมื่นสามพัน คนค่ะ ในอำเภอชายขอบของจังหวัด ซึ่งอำเภอนี้มีประชากรประมาณ สามหมื่นสามพัน คนนี้ จะมีคนทำอาชีพอะไรอยู่ในอำเภอเล็กๆแห่งนี้บ้าง วันนี้เราจะพามาเดินสำรวจในอำเภอแห่งนี้กันค่ะ และเนื่องจากว่าในอำเภอเล็กๆแห่งนี้ถึงมันจะเป็นอำเภอที่เล็กขนาดไหนก็ตามนะคะ แต่เราคงไม่สามารถที่จะเดินสำรวจ ได้รอบแน่ๆ ดังนั้นเราจึงขอลักไก่ค่ะ และจะขออนุญาตเดินสำรวจแค่หนึ่งหมู่บ้านนะคะ และในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยจะขอไม่สำรวจทุกหลังเช่นกันนะคะ จะจะใช้กลยุทธ์อย่างนี้ค่ะ กลยุทธ์ที่จะขอใช้ในการสำรวจครั้งนี้นะคะ ก็จะได้แก่เดินสำรวจหนึ่งหมู่บ้าน โดยจะเดินเป็นสี่ทิศค่ะ ก็คือทิศเหนือ ทิศใต้นะคะ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกค่ะ โดยจะเดินทิศละสิบหลังนะคะ เดินไปก๊อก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 สัมภาษณ์แต่ละหลังเลยค่ะ ว่าเขาทำอาชีพอะไรกันบ้าง แน่นอนค่ะว่าสถิติที่ได้จากการเดินสำรวจอาชีพของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง คงไม่สามารถใช้เหมารวมประชากรต่างจังหวัดทั้งประเทศไทยได้นะคะ แต่เราก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถให้ภาพรวมเกี่ยวกับอาชีพในชนบทหรือต่างจังหวัดหรือบ้านนอกได้นะคะ ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาทำอาชีพอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อย่ารอช้าเลยเพราะว่าแดดร้อนมาก คุณยายค่ะ คุณยายอันอันปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
แปดสิบห้าจ้ะ เอ็ดมีได้แล้วเท่าแล้ว
เท่าแล้ว
อืมเท่าแล้วมันเอ็ดผือรายได้กับผู้เฒ่าแปดร้อย
เงินผู้เฒ่าเป็นร้อย
เงินผู้เฒ่าแปดร้อย
ค่ะ อันตอนนี้นี่บ้านหลังนี้เอ็ดอาชีพเลยค่ะ
ขายขายเนื้อหมูครับ
แล้วเวลาทำงานเป็นช่วงเลยเนี่ยค่ะ
ตีสี่ครับอดแปดเก้าโมงครับ
ช่วยน่ะจะกรีดยาง
จ้า
เออประมาณแบบว่า งานหลักๆเลยจะกรีดยางกันไปกรีดยางกันลงมากะเสริมก็คือขายของเล็กๆน้อยๆอย่างประมาณพันต้นที่กรีดอยู่ตอนนี้นะ
เอ็ดหน้าค่ะ
เอ็ดหน้าบอก
จ้าเอ็ดแปดไหลค่ะ
ค่ะ
ปลูกข้าวไอ้กอกอกับข้าวอัน ข้าวเจ้าไอ้พยอม
อายุเท่าไหร่ละค่ะ
เจ็ดสิบ
อายุเจ็ดสิบอันเธอนี้อยู่จะคนนะคะ
สองสองเท่า ผู้กับเม
หกกับเมเอ็ดอาชีพเพอเดียวนะคะ ตอนนี้อาชีพ
เอ็ดเท่านานั่นแหละ
เอ็ดนาบอกค่ะ
เอ็ดนาอยู่
เอ็ดนา
เกษตรกร
เอ็ดเป็นเกษตรกร อันยูยูยูจะคนจะเฮิรหลัง
อยู่สองสองเท่า
สองเท่าสองเท่าอายุเท่าเลยจ้ะ
โอ้ยก็หมดเจ็ดสิบเลยได้
ป้าเต้าหน้านะได้จักไหลจ้ะเอ็ดนา
สาม
เอ็ดนาสามไหลเนาะ ปัจจุบันเอ็ดอาชีพเถอะค่ะ
โอรับราชการค่ะ
รับราชการเนาะ
อ่าอยู่ด้วยงานของกศนนี่แหละค่ะ
อ๋อเอ็ดงานที่กศน
ค่ะ
อยู่ที่บ้านเลยป่ะคะ
อยู่อยู่บ้านเลยค่ะ อยู่ของวงเลยค่ะ
อ๋อจ้ะอันเธอนี้น่ะได้คนอยู่อาศัยจากคน
เอ่อทั้งหมดนะหกคนค่ะ
อ๋อหกคน อันตอนนี้ไอ้รามแต่งงานแล้วเนาะ
ค่ะ
อันอันสามีนี่เอ็ดอาชีพเถอะค่ะ
โอ้พระเป็นรับราชการตำรวจค่ะ
รับราชการตำรวจอ๋อเป็นการเป็นรายได้หลักสองสองสองคน
แมนค่ะ
ปัจจุบันเอ็ดอาชีพเถอะค่ะ
ซ่อมมอเตอร์ไซค์
หมายถึงว่าเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
เปิดร้าน
อันนี้อยู่อยู่อยู่จะคนค่ะ
อยู่คนเดียวนะ
ก็ทำหน้ากับขายของเบตเตอร์เลส จ้ะ
ขายของเป็นธุรกิจร้านค้าเนาะขายของ
จ้ะเป็นธุรกิจค้าค้าปลีกธรรมดา
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
อายุ สี่สิบ ปีครับบริบูรณ์ครับ อาชีพหลักก็เป็นวิศวกรโยธา
อายุเท่าไหร่ค่ะ
อายุปีนี้สามสิบค่ะ อืมธุรกิจส่วนตัวค่ะทำร้านเค้กค่ะ
ก็จะเป็นซ่อมรถครับผม
อ๋อ
ซ่อมรถครับ
ซ่อมรถนี่หมายถึงว่าเปิดร้าน
ซ่อมเปิดร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ครับผมมีได้มือปิดครับเปิดทุกวันเลยครับ
อายุเท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบห้า กะเอ็นหน้าอาชีพหลักก็ดี
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละค่ะ
เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเนาะอันอาชีพหลักปัจจุบันเอสเผอค่ะ
เอ็นนาครับ
เจ็ดสิบแปดนี่จะเผย
อันแล้วตอนนี้คุณยายอันเจ็ดสิบแปดนี่คุณยายเอสอาชีพเผยอยู่ปะคะ คือว่าเสาแล้ว
ไม่ได้เอสเผย
หน้าก็ไปไม่ได้
หน้าก็ไปไม่ได้แล้ว
อ๋อ
ลงวัดมือเช้า
ลงวัด
วัดสี่มือลงจังหัน
แล้วแล้วของคุณยายนี่คือรายได้ของคุณยายนี่มาจากที่เลยคะลูกหลานเธอหรือว่า
ลูกหลานเธอ
หลานก็ไม่ได้เฮอกระ
ไม่ได้เฮอกระดอแล้วเขาเขาก็ไม่ได้
ผู้เดินผู้เฒ่าหันละ
แต่เขาเงินเดือนผู้เฒ่านั่นละ
คุณยายได้เดินเท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
อายุตอนนี้ก็สี่สิบเก้าค่ะย่างห้าสิบแล้วค่ะตอนนี้กา อาชีพหลักของคุณป้าก็คือว่าค้าขายค่ะ
เป็นเป็นค้าขายแบบเลยค่ะอาหาร
จะขายอาหาร ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดปีป่ะคะ
จ้า
เอ็ดอาชีพรักเผอค่ะ
ไม่ได้อาชีพเพื่อแล้วไม่ได้อันเอ็ดเนาะเท่าแล้ว ไม่ได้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 เงินผู้เฒ่าอะไรใดกะ
เอิ้นผู้เฒ่าเขาเคยเดินเท่าเลยค่ะ
เจ็ดร้อยกับอายุเจ็ดสิบกะ
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าหยาง นั่นเลยเอ๊ะเพิ่งไม่ได้ป่วย
อ๋อ ได้เงินคนแก่อยู่ป่ะคะ
ได้
ได้เดินเท่าเลย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ห้าสิบ
อายุห้าสิบอันอาชีพรักเอ็ดฝึกค่ะ
ขายของแล้วไม่นะขายของขายกับข้าว
คุณพ่ออายุเท่าไหร่ละคะ
หกสิบเอ็ดล่ะ สิบละก็ทำนาทำสวนนั่นนี่ล่ะ
เป็นเกษตรกร
เกษตรกร
วันนี้ภารกิจสำรวจอาชีพในหมู่บ้านต่างจังหวัดหมู่บ้านหนึ่งก็สำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจากเดิมที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะสำรวจทั้งหมด สี่สิบ หลังคาเรือนเนาะแต่ปรากฏว่าก็ทำได้ไม่ตรงตามเป้าหมายค่ะเราทำไปได้ทั้งหมดแค่ ยี่สิบ หลังคาเรือนนะคะโดยจาก ยี่สิบ หลังคาเรือนที่เราสำรวจไป มีคนที่ประกอบอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลักอยู่ประมาณหกหลังคาเรือนค่ะและมีคนที่อาศัยเงินสูงอายุในการดำรงชีพอยู่ประมาณสามหลังคาเรือนค่ะนอกจากนี้ยังมีคนหนึ่งที่ทำสวนยางเป็นหลักนะคะแล้วก็มีวิศวกรหนึ่งคนมีคนที่รับราชการอยู่หนึ่งคนค่ะแล้วก็มีคนที่เปิดร้านขายเค้กนะคะอยู่หนึ่งหลังคาเรือนค่ะมีคนที่เปิดร้านขายของชำอยู่สองหลังคาเรือนค่ะและก็มีหนึ่งหลังคาเรือนนะคะที่เปิดเป็นร้านขายอาหารคือร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะนอกจากนี้ยังมีคนที่เปิดร้านค้าขายเขียงหมูนะคะก็คือขายเนื้อหมูสดนะคะอยู่หนึ่งร้านค่ะหนึ่งหลังคาเรือนแล้วก็มีช่างนะคะร้านช่างที่เปิดเป็นแบบร้านช่างจีปาถะซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมนั่นซ่อมนี่นะคะอยู่สองหลังคาเรือนค่ะแน่นอนว่าข้อมูลอาชีพยี่สิบหลังคาเรือนที่เราไปเดินสำรวจมาวันนี้ไม่สามารถใช้สะท้อนหรือตอบโจทย์ภาพรวมของอาชีพในต่างจังหวัดไทยได้ทั้งหมดนะคะนอกจากนี้คนในหมู่บ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้ทำแค่อาชีพเท่าที่เห็นจากการที่เราเดินสำรวจนะคะแต่เนื่องจากว่าเกณฑ์ในการคัดเลือกของเราวันนี้ก็คือเราสำรวจรอบบ้านหลังที่เราอาศัยอยู่นะคะโดยวัดเป็นทั้งหมดสี่ทิศค่ะก็คือเราเดินไปทางทิศเหนือสิบหลังทิศใต้สิบหลังทิศตะวันตกสิบหลังและทิศตะวันออกสิบหลังนะคะซึ่งก็จะทั้งหมดที่เดินไปเนี่ยก็ตกว่าจะได้ทิศละประมาณห้าหลังค่ะเพราะบางบ้านเนี่ยเขาก็ไม่อยู่นะคะหรือบางบ้านเนี่ยก็เป็นคล้ายๆออกแนวบ้านร้างก็คือเขาย้ายไปอยู่อาจจะไปอยู่โซนอื่นแล้วในโซนที่เราไม่ได้ไปเดินสำรวจหรือไปเคาะประตูบ้านถามนะคะก็จะมีทั้งคนที่ทำอาชีพเป็นคุณหมอค่ะแล้วก็มีทั้งอาชีพโซนที่เปิดธุรกิจร้านปั๊มน้ำมันนะคะหรือแม้กระทั่งร้านค้าขนาดใหญ่ที่เขาทำเป็นแบบออกค่อนข้างใหญ่โตนะคะอย่างเช่นร้านดวงทองห้องเย็นเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่โตย้ำอีกทีว่าข้อมูลยี่สิบหลังคาเรือนเนี่ยค่ะที่เราไปเดินสำรวจมาไม่สามารถใช้สะท้อนหรือว่าใช้อ้างอิงเชิงวิชาการได้นะคะแต่ว่าขณะเดียวกันเราคิดว่ามันก็ให้ภาพรวมของต่างจังหวัดไทยนะว่าในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งถ้าเราแบบเดินเดินสุ่มๆจิ้มๆโดยที่อาจจะแบบไม่ได้ เหมือนว่าสุ่มๆจิ้มไปเรื่อยอะค่ะเราก็จะได้ภาพรวมประมาณนี้เนาะว่าคนส่วนใหญ่ทำอาชีพทำนาขณะเดียวกันนะคะถามความรู้สึกเราขณะเดินเคาะประตูก๊อกๆสำรวจนะคะเราก็จะรู้สึกว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็นผู้หญิงอยู่ในวัยที่มีความสูงอายุอยู่จำนวนหนึ่งนะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอาอาจจะบอกได้นะคะว่าในสังคมต่างจังหวัดหรือชนบทตอนนี้เราก็น่าจะเรียกได้ว่ามีภาวะของ สังคมผู้สูงวัยเกิดขึ้นแต่แน่นอนค่ะก็มีคนรุ่นใหม่เดินทางย้ายกลับมาอยู่บ้านด้วยนะคะอย่างเราถ้าจะนับว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ก็ได้เนาะขณะเดียวกันเราก็จะพบว่ามันก็จะมีอาชีพค้าขายอื่นๆโผล่มาด้วยหรือว่าอาชีพช่างอย่างช่าง ช่างที่เป็นช่างมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเนาะเปิดร้านมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดทั้งปวงก่อนจะลาจากวันนี้ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ร้อนมากค่ะ <laughs> ออกถ่ายตอนเที่ยงวันนะคะ แล้วก็เดิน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 แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็สนุกมากค่ะ เหมือนได้ตัวเองนะได้ทำความรู้จักชุมชนที่ตัวเองอาศัยอยู่หมู่บ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่มากขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่กับรีวิวบ้านนอก อี พี หน้านะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และถ้าชอบคลิปแนวนี้อยากแบ่งปันให้คนอื่น ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อันยอง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย